ขอบสนาม Top 10 Special วันนี้ขอเสนอตอน 10 ดีลสุดห่วยทำหงส์ป่วยเป็นไข้หวัดนก อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมเบลขอบสนามเกมขอบสนามขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูแลชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่ม sub อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ
พูดคนเดียวไปเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้ไม่เหลือช่องเลยอ่ะ
อ้าว กูต้องเปิด
อ๋อตัวเปิด
กูต้องเปิดตัวเปิดกูเป็นตัวเปิดอยู่แล้วกูเต้
เออ โอเค
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเราเสนอคอนเทนต์
ครับ
10 ดีลสุดห่วยของแมนยูไปแล้ว
อ่าฮะ
มันคงไม่ดีแน่ถ้าเรามานั่งเสนอคอนเทนต์แบบแมนยู2อาทิตย์ติด
อ่า
เราย้ายข้ามฟากมาบ้าง
ฮะ อ่า
นะครับมาดูทีมที่ว่าที่
ฮะ อ่าฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
ลองแบบครับรับตังค์ดู
อ๋อ
คือแบบไม่เหี้ยอะไรเลยตัวรองไงตัวรองก็แบบครับ <laughs> อ่าฮะอยู่งี้
เอาไว้ตัดได้เลยเนี่ยแบบ
เออ
เหมือนเจาะข่าวตื้นอ่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอ 10 ดีลสุดห่วยของลิเวอร์พูล
เฮ้ย
ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ว่าย้อนอดีตไปเนี่ย
ชอบคำนี้ชอบคำว่าว่าที่แชมป์
ครับผม
เหลืออีก4นัดคุณผู้ชม
วันนี้อยากรู้นะว่าใครคิดว่าลิเวอร์พูลจะพลาดบ้างมึงคอมเมนต์มาดิมึงออกตัวดิแบบลิเวอร์พูลพลาดการเป็นแชมป์เนี่ย
โกนเลยกูโกนให้ทั้งตัวเลย
เราให้รางวัล 5,000 ต่อ 1 เหมือนเลสเตอร์นะใครกล้าแทงบ้างเราเปิดนะ เราเปิด
เปิดเองเลยเหรอ
11เลย
11เลย
แทงหมื่นได้1,000 เดียวพอ
ใครจะแทงกับมึงกูถามนิดนึง 5,000 กับ 1ยังยากเลยเอา
วันนี้เราจะมานำเสนอกันว่าในช่วง
เออ
20 กว่าปีที่ผ่านมานี้นะครับลิเวอร์พูลเคยซื้อใครมาแล้วผิดพลาดบ้าง
อ่า
เริ่มที่ดิวแรกเอลฮัจจิดียุฟนะครับย้ายมาจากลองค่าตัว 10 ล้านปอนด์
อ่าฮะ
ย้อนกลับไปตอนนั้นบอลโลกปี
อืม
2002 ฝรั่งเศสเจอกับเซเนกัลนัดเปิดสนาม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็คิดว่าโอ้โหแชมป์เก่าฝรั่งเศสน่าจะตบเซเนกัลเละแน่เพราะเซเนกัลนี่คือน้องใหม่ปรากฏว่า
อ่าฮะ ว่า
ดี
นี่คือ
สติครบถ้วน
สติยังอยู่ไหมแต่ที่ไม่มีสติอ่ะคือใส่กันทำไมคืออะไร
ไอ้เฮียนี่ดูมันผ่านเผินๆนี่คุณนึกว่าเราแบบว่าต้นแบงค์แล้วมาจัดรายการกันนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถอดออกเลยเฮียเขานึกว่าเดี๋ยวกรมสงฆ์มาจับกู
คือจะบอกว่าที่เราเปิดด้วยเอลจิดิยุปอ่ะมันเป็นอย่างนี้ไอของแมนยูเนี่ยมันจะมีคำว่าดิวสุดแป๊กใช่ไหม แต่ว่ามันรวมตัวฮาไปด้วยแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยเราจะคัดเน้นๆห่วยเนี่ยหมายถึงว่าไม่คุ้มด้วย
ครับ ไม่คุ้มเลยนะ
เพราะถ้าบอกว่าตัวฮามันเยอะเกินเอาแค่ห่วยก่อนเพราะตัวฮาเนี่ยมีเอ็นก๊อกอย่างนี้อาร์ไซดี้อย่างนี้เอานี้เอาตัวห่วยแล้วกันเอาตัวที่แบบดูเราไม่คุ้มแล้วกัน
ครับ โอเคตอนนั้นเนี่ยเซเนกัลเปิดหัวด้วยการชนะฝรั่งเศส
อ่ะ
1-0 และคนที่โดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นั้นก็คือเอลฮัจจิดิยูฟโอ้โหตอนนั้นแฟนหงส์ดีใจกันใหญ่พอซื้อมาได้ด้วยราคา
ครับ
10 ล้านปอนด์แต่ที่ไหนได้ครับนึกว่าจะได้ของดีถุงขี้ชัดๆครับผม
เออ ทำไมคุณพูดขนาดนั้น
เพราะว่าตอนนั้นดิยูฟนอกจากผลงานในสนามเนี่ยจะไม่ได้เรื่องแล้วยิงไป 3 ประตูในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ปีนะยิง
ครับ
3 ประตู
กองหน้าภาษาบ้าอะไร
ไอ้เฮียนี่กองหน้าไอ้เฮียอะไรเนี่ยขาหักหรือเปล่า
เออ
ตอนนั้นเนี่ยยังหาเรื่องไปทั่วนะครับปากส้นตีนด้วย ไปถุยน้ำลายใส่ชาวบ้านเขาเท่านั้นยังไม่พอนะหลังจากออกมาแล้วผ่านมา10 กว่าปีแล้วแทนที่จะกลับไปเขาเป็นแขกของสโมสรไม่ไอ้เหี้ยนี่ด่าตำนานแม่งด่าหมดเจมี่คาราเกอร์เจอราดเจอหมดถือว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวโคตรแพงปากแม่งยังส้นตีนอีก
คือดิวเนี่ยเป็นจอมถุย
ครับ
ฉายาคือจอมถุยไปที่ไหนถุยน้ำลายอย่างเดียวเลยเอะอะถุยน้ำลายเอะอะถุยน้ำลายทุกวันนี้ถุยอยู่อย่างนั้นแหละถุยรถหน้าตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละชีวิตไม่ไปไหนเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะก็จบไปหนึ่งดีล
ดิวที่2ร็อบบี้คีนย้ายจากสเปอร์มาค่าตัว20 ล้านปอนด์
ดีลนี้นี่ต้องบอกว่าตอนย้ายมาเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลนี่หมายมั่นปั้นมือว่านี่คือหนึ่งในกองหน้าที่จะเข้ามายกระดับแนวรุกของลิเวอร์พูล
ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นมันยิงกระจายกับสเปอร์ไง
ถูกต้องตอนนั้นเป็นหัวใจของสเปอร์แล้วแฟนสเปอร์เองเนี่ยต้องบอกว่าร็อบบี้คีนก็เป็นเหมือนกับถ้านึกภาพนะอารมณ์แฮร์รี่เคนตอนนี้แล้วย้ายทีมมามึง
ตัวความหวังอะ
ตัวความหวังฮะ
ครับผม key man ของทีมนั้นย้ายมาทีมเราอะ
ถูกต้องจริงๆเนี่ยความตั้งใจของราฟาเอลเบเนเตสเนี่ยต้องการให้ร็อบบี้คีนมายืนคู่กับเฟอร์นันโดตอเรสเพราะว่าไม่อยากให้ตอเรสเนี่ยแบกแนวรุกของลิเวอร์พูลเกินไปเป็น the แบกเกินไป
เอา ไอ้เหี้ยเขาเล่นบอลแล้วมึงจะไปแบกใส่หลังให้มันหนักทำไมล่ะวะไม่แยกกันวิ่งอะ
แกล้งโง่แกล้งโง่แกล้งบ้าอะไรอย่างเงี้ยคือชอบเล่นทางโง่
กูก็ใส่สีสันลงไปบ้าง
ก็พอเห็นว่าตอเรสเนี่ยนะครับรับหน้าที่แล้วก็บทบาทในเกมรุกหนักเกินไปก็เลยตัดสินใจดึงเอาร็อบบี้คีนมาแต่ว่าราคาค่าตัวตอนนั้นเนี่ยร็อบบี้คีนค่าตัว20 ล้านปอนด์
ถ้าสมัยนั้นปี 2008-2009 ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
20 ล้านปอนด์ก็มหาศาลอยู่
ถูกต้อง
ครับผม
ประเด็นก็คือพอมาเล่นแล้วเนี่ยนะฮะคีนกลับไม่สามารถเล่นกับตอเรสได้แบบลงตัวและเข้าขาพยายามแล้วพยายามเล่าแม่งก็ไม่เข้ากันสักที
ไม่เข้าระบบ
แล้วลาฟาเนี่ยก็เลยมาเจอสูตรสำเร็จอันใหม่ครับคือการให้เจอราร์ดเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำแทนที่ของร็อบบี้คีน
ครับผม
มาเลยทำให้คีนครับซื้อมา20 ล้านปอนด์ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่มีที่ลง
สุดท้ายไม่ได้ลงเป็นตัวสำรองแล้วก็ขายกลับไปให้สเปอร์ด้วยราคาที่ขาดทุนด้วยขายกลับไป12 ล้านปอนด์เท่านั้นเองขาดทุน8 ล้านปอนด์อยู่กับลิเวอร์พูล6 เดือน
มึงนึกภาพตอนจังหวะซื้อขายสมมติจังหวะซื้อ
มา
เฮ้ยวันนี้ผมเอาคีนมาขายกูเป็นฝั่งสเปอร์
ผมเป็นลาฟา
20 ล้านปอนด์
หุยก็แพงอยู่นะ
พวกผมเพิ่งยิงกระจุยกระจายคุณไม่เห็นผลงานเหรอซีซั่นที่แล้วอะเอาไงคุณว่าไง
เอามาก่อนเอามาใช้เอา
ได้นะเซ็นโอเคจัดไป
ได้เซ็นเลย ผ่านไป
6 เดือน
6 เดือนต่อมาเฮ้ยวันนี้ผมเอาคีนมาขาย
เอ้ากองหน้าผมยิงกระจายตะข่ายกระจุยทำไมคุณเอามาคืนน่ะ
มันเล่นไม่ได้อะเอาไป20 ล้านปอนด์
20เหรอเฮ้ยโอ้โห12ได้ไหมแค่นี้คุยกันแค่นี้ทำไมงั้นไปขายที่อื่น
20ป่ะ
12 เดี๋ยวกูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
20 เฮ้ย 12 12 12 12คือต่อกันอย่างนี้เลย
ได้นะโอเคเซ็น เย็ดแม่ขาดทุนสัตว์6 เดือนราคาหายไป8 ล้าน
เอาจริงนะเหมือน
ครับ
ไม่ได้เสียค่าโง่เดียวเหมือนเสียค่าเช่าคือไม่ได้เหมือนย้ายตัวเพราะมึงย้ายมา 6 เดือนไอ้บ้า
ไอ้เหี้ย
นี่ก็คือดีลสุดห่วยดีลที่2ของลิเวอร์พูลครับ
ดีลที่ 3 อัลบาโต อัควิลานีย้ายมาจากโรม่าค่าตัวพอดีกัน 20 ล้านปอนด์โอ้โหตอนนั้นต้องบอกว่าฉายาเจ้าชายอัควิลานีก่อนจะย้ายมานี่โด่งดัง ผมจำได้ว่าผมต้องไปเปิดสปอร์ตพูลเปิดสยามกีฬาเพื่อค้นหาประวัติเจ้านี่ว่าเขาเป็นใคร
เจ้าชายน้อย
ครับผมตอนนั้นเนี่ยชาบี้อลองโซย้ายไปเรอัลมาดริด
อ่ะฮะ
ลิเวอร์พูลก็เลยต้องหาตัวแทนมาได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เอามาจ่ายตรงนี้ แต่สิ่งที่พลาดไปครับพลาดไปจริง
ครับ
ๆ เลยคือการตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ไอสัตว์มึงไม่เช็คก่อน
มึงไม่ดู detail มึงประมาณว่าเห็นระยะไกลแล้วเรียกขึ้นห้องเลย
ตัวนี้เจ็บ
ครับผมตัวนี้แจ่มตัวนี้ดีแต่ไม่ลองดู detail ขาเป็นรอยไหม
พอมาดูหน้าปุ๊บล้างหน้าปุ๊บอ้าวแสงสีทำให้ผีกลายเป็นคน
เฮ้ ย ครับผมก็เหมือนกันครับบอลอิตาลีทำให้อควิลานี่กลายเป็นซูเปอร์สตาร์แต่พอย้ายมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วความจริงก็คือความจริงเจ็บแล้วเจ็บอีกแม่งนั่งข้างสนามคุยกับพยาบาลหลงแต่พยาบาลมากกว่ามาเจอสตั๊ดอีกแล้ว
ครับผม อันนี้ที่เข้าข่ายของแมนยูเลย
เหมือนคลิปที่แล้วเลย
เจ็บอ่อนๆแอดเพราะหลงแต่พยาบาล
อันนี้อควิลานี่ก็เช่นเดียวกันน่าจะไปเกี้ยวพาราสีกับพยาบาลนางหนึ่งในนั้นโอ้โหเข้าออกตลอดเวลาสุดท้ายนะครับผม
โอเค โอเค
ลงหายเจ็บอีก คือมีเกมเล่นดีบ้าง แต่แม่งก็จะมีเจ็บซ้ำเสมอ นี่คือโอเว่นฮาร์กรีฟแข่งลิเวอร์พูลเลย
ถูกต้องถ้าพูดอย่างนั้นคือถูกต้องที่สุดเลย
ครับผมซื้อมาไม่ได้ใช้สุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลก็เลิกหวังดวงตาเห็นธรรมจับใส่กล่องของขวัญส่งคืนอิตาลีทันที
ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็ย้ายกลับไปสุดท้ายก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะ
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าอาคุลานี่ไปโด่งดังกับทีมอะไรต่อ เพราะว่ากูจำได้ว่ากูรู้จักมันก็ตอนจะย้ายมา แล้วมันก็หายไปอย่างนั้นแหละ
คือควิเลนี่เนี่ยเหมือนกับว่าปัญหาการบาดเจ็บกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้อาชีพการค้าแข้งของเขาอ่ะมันถอยหลังลงคลองอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
นะฮะ
ดีลที่ 4 แอนดี้คาโร อันนี้ย้ายมาจากนิวคาสเซิลค่าตัวมหาศาลกว่า 35 ล้านปอนด์
ผมเล่าเองตอนนี้ผมเล่า
ได้เลย
โอ้โหหลังจากความเสียขวัญขวัญหนีดีฟอร์ในการที่ลิเวอร์พูลตื่นเช้ามาครับแล้วก็เจอว่าเฟอร์นันโด ตอเรสย้ายหนีพวกเราไป
ครับผม
50 ล้านปอนด์เงินจำนวน50
ใน
ล้านปอนด์ฮะในตลาดมีอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าเวลาไม่เหลือแล้ว
ครับ ถ้าณเวลานั้นเนี่ย50 ล้านมึงว่าจะซื้อใครได้วะ
โอ้ซื้อได้หมดแหละ
แต่มันช่วงเวลาบีบคั้น
มึงตอนโรบินโญ่มาอยู่แมนซิตี้อ่ะ30 ล้านมึงโอ้โหคาโลไอสัตว์เอ้ยเล่าต่อแล้วกันนี่คือดิวฟ้าผ่าของตลาดนักเตะในปี
37
2011 ครับจริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้อยากได้คาโรมาสู่ทีมตอนแรกแต่เพราะว่าเสียเฟอร์นันโด ตอเรสออกไปกระทันหันในวัน deadline มันก็เลยทำให้ต้องรีบหาตัวแทนเป็นการด่วน เอาไงดีวะพี่
แม่งเฮ้ยต่อเลยไอ้เฮียแม่งมาออกไปอีกเอ้ยมึงฝ่ายการตลาดมึงดูนักเตะนี่มี50 ล้านเนี่ยมึงดูว่าใครเข้าข่ายบ้างดูดิเร็วๆๆๆๆไอ้เฮียเวลาจะหมดแล้วเร็วๆไคโลเหรอมันดีเหรอวะ
ผม ดูแล้ว เอาเร็วสุดก็คาโรละพี่ มันต้องมีมันต้องเอามาก่อนอะ
มึงเสียตอนเลยเอาไคโลเข้ามาแทนไหวนะ
เผื่อ work ตอนนี้กำลังมาแรง
สักมึงดิวเขาเลยเท่าไหร่
35 ล้านปอนด์ลูกพี่
โอ้โห
ไม่แพงพี่
โขกสับขนาดนี้เลยวะ
ไม่แพงพี่
อาจ่าย
เอาเหี้ยมึงจ่ายง่ายจังวะ
เอาไอ้เหี้ยเวลามันบีบคั้นด้วยเวลาจริงเพราะตอนนั้นตลาดมันจะปิด
ใช่แล้วครับแล้วสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ยอมเสียเงิน35ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของแอนดี้คาโรตอนนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงสไตล์การเล่นแม่งไม่ได้เข้าอะไรกับลิเวอร์พูลเลยเว้ยคือลิเวอร์พูลเคยมีกองหน้าตัวสูงตัวใหญ่ของปีเตอร์คราวส์แล้วก็แสดงให้เห็นแล้วว่าจริงๆคราวส์เนี่ยโอเคมีประโยชน์ในบางเกมคือเปลี่ยนมิติในเกมรุกแต่คาโรเนี่ยพอมันต้องมาแทนช่องว่างของตอเรสมันแทนไม่ได้เพราะสไตล์การเล่นมันคนละแบบตอนนั้นเนี่ยมีซัวเรสอยู่แล้วแล้วก็มีคาโรเข้ามาพอจะเอาคาโรมาลงมาเล่นในกองหน้าตัวเป้าก็ไม่รู้จะเอาซัวเรสไว้ตรงไหนสุดท้ายมันก็จะเป็นต้องเลือกแล้วก็ต้องเลือกซัวเรสมากกว่าคาโร
ครับ โอ้โหถ้าใครตอนนั้นมึงเรียกแคโรแทนโซเล็กก็บ้าแล้วไอ้เหี้ย
สุดท้ายครับหลังจากที่ดิวที่สับสนโอลหม่านนะฮะเสียค่าโง่ไป35ล้านซัวเรสยึดตัวจริงไม่ได้คาโรต้องไปนั่งสำรองและคาโรก็ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันอีกเลย
ครับ ครับผมสุดท้ายฟอร์มห่วยแตกต้องโดนขายขาดปล่อยยืมก่อนสุดท้ายไม่อยากจะกลับมาก็ปล่อยไป
ความชิบหายอีกอย่างหนึ่งก็คือคาโรเป็นนักเตะที่เจ็บบ่อยมากก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจต้องขายคาโรไปด้วยแล้วก็สไตล์การเล่นของทีมก็ไม่ได้เข้ากันเลยนี่คือความร้อนรนและก็ผลกระทบจากการที่ตอเรสมึงย้ายนะ
ครับผม ครับ ดิวที่ 5 โจโคย้ายจากเชลซีมาฟรีจ้า
โอ้โห
คือต้องบอกว่าแม้จะเป็นนักเตะฟรีแต่จะไม่ให้แฟนบอลลิเวอร์พูลคาดหวังไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้าที่เขาอยู่ก็อยู่เชลซีผลงานก็ดีและนี่คือระดับโจโคยังไงก็แล้วแต่ความคาดหวังแม่ต้องสูงส่งอยู่แล้ว
ตอนนี้ ครับ ตอนมาตอนแรกผมเป็นแฟนหงส์ไง
อ่ะยังไงบ้าง
ผมคาดหวังมากว่านี่คือ playmaker คนสำคัญของทีมนี่คือตัวที่แบบอาจจะน้อยๆมีชื่ออยู่แล้วอะ
ครับ
ชื่อชั้นไม่ธรรมดาสำหรับโจโคนักเตะที่คว้าแชมป์กับเชลซีนักเตะที่ติดทีมชาติอังกฤษเป็นซูเปอร์สตาร์ปรากฏว่าพอมาว้ายตายแล้ว
ขาแข้งไป2 ปีตั้งแต่ปี
ครับ
2010 ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเจ็บก็บ่อยโดนปล่อยตัวไปกับลิวฝรั่งเศสในเวลาต่อมาและที่น่าเจ็บปวดคือตอนอยู่ลิวแม่งยังเก่งเลยอ่ะแต่พอตอนอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยค้าแข้งอยู่40 กว่านัดแม่งยิงไป5 ประตู
ครับ
กับ3แอสซิสต์เท่านั้น
ครับ
ไอเด็กที่
<laughs> ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าโจโคปรับตัวกับลิเวอร์พูลไม่ได้หรือว่าเป็นเพราะว่าทีมมันไม่ work จริงๆเพราะว่าไปอยู่กับลิวแล้วก็
ครับผม
work แต่ลีกมันก็คนละลีกกันนะ
แต่หลังจากที่อยู่กับลิวแล้วเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเส้นทางชีวิตก็สารวันเตี้ยลงจนสโมสรท้ายไปอยู่กับสโมสรทีบีราวดี้ผมระว่างตรงไม่เคยดู
เต้ลง อยู่นี่เลยโอ้โหไปโหอเมริกาเลย
เมกาเลยไปอยู่ในลีก2 tier 2เลยนะครับผมก็เพิ่งแขวนสตั๊ดเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่เอง
ใช่ครับ
และนี่คือเรื่องราวตำนานของดิวโจโคกับลิเวอร์พูลครับ
ครับ
ดิวที่ 6 พอลคอนเชสกี้จากฟูแล่มมาด้วยค่าตัว 3.7 ล้านปอนด์เฮ้ยอันนี้ค่าตัวก็ไม่สูง
ถูกต้องราคาไม่แพงแต่มันก็เหมือนเดิมมาพร้อมความคาดหวัง
ครับผม
เพราะว่าเขาอยู่ในชุดของฟูลแลมที่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะไปเล่นยูโรป้าเข้าชิงยูโรป้ากับฟูลแลมคือนักเตะของฟูลแลมตอนนั้นเนี่ยฮอตมากหลายคนนะฮะคลินเดมซี่ก็ฮอตรวมถึงพอลคอนเชสตี้เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฮอตสุดๆเลยเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายครับแล้วก็ในปี
ครับผม
2011 ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเพราะว่าจะได้มาร่วมงานกับนายเก่าเขา รอยฮัดสัน
ครับผม
ซึ่งอายุของรอยฮัดสันเนี่ยความระยำตำบอลเนี่ยนะฮะผมให้ดูว่าหน้าตาของ 11 ตัวจริงในยุคของรอยฮัดสันเป็นยังไงเอาไปดูภาพ นี่คือตำนาน
ต้องบอกว่าเป็นชุดทอง X Base XI
สุดยอด
ตราตรึงใจของแฟนหงส์
ครับผม
คงไม่ลืม
คงไม่ลืมผมบอกเลยลืมไม่ลงจริงๆครับแล้วก็
ครับผมชุดอันนี้ต้องตั้งชื่อชุดลืมไม่ลงนะ
ชุดลืมไม่ลงแชมป์มีไหมไม่มีแล้วรอยฮัดสันไปไหนแป๊บเดียวไปเลยนะครับสุดยอดทำทีมจากทีมลุ้นพื้นที่ยุโรป
ครับ ครับ
ลุ้นตกชั้น
ครับผม
ครับผมแล้วพอลคอนเชสกี้ครับก็โดนหางเลขเรื่องนี้ไปด้วย ดูไปดูมาสรุปสุดท้ายครับพอลคอนเชสกี้อยู่กับลิเวอร์พูล18 นัดที่ลงเล่น
ครับ
ทำไป1แอสซิสต์
โอ้ยก็ยังดี
ก็ยังดี
อย่างน้อยๆก็สร้างผลงานไว้บ้างให้คนจดจำ
ชีวิตของเขาส่วนใหญ่ครับไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลหรอกครับปล่อยยืมไปนู่นบ้างไปนี่บ้างแล้วก็ปล่อยไปนอตติงแฮมฟอเรสต์กลับมาจากนอตติงแฮมก็ปล่อยไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้สรุปสุดท้ายท้ายสุดตอนนี้
ครับผม
retire ตัวเองไปแล้วสโมสรสุดท้ายที่พอลคอนเชสกี้ลงเล่นชื่อว่าอีสต์เทอร์ล็อกส์
น่าจะเป็นสโมสรนอกลีกในอังกฤษอารมณ์แบบว่าทีมอะไรอย่างนี้อะไรแบบนี้ครับผม
Amateur เนี่ย นะฮะก็สุดท้ายคอนเชสกี้ก็ล้มเหลวรวมถึงรอยฮัดสันเจ้านายมึงด้วยครับผม
ไปทั้งคู่เลย
ไปทั้งคู่
ทั้งคู่เลย ดิวที่ 7 ฟาบิโอบอรินีจากโรม่าค่าตัว 11 ล้านปอนด์โรม่านี่ก็เหมือนมีอะไรกับลิเวอร์พูลนะ
ชอบขายชอบขาย
ชอบขายให้ของให้และขายของมักจะ
เป็นต้มย้อมแมวไอ้เหี้ย
มีซาร่านี่แหละ
มีซาร่ามีอลิสันเบเกอร์
ที่ดี คือพ่อหนุ่มคนนี้บอรินี่เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นมือใหม่เหมือนอาควิลานี่ด้วยนะ
นี่ท่าดีใจเขา
อะไรอ่ะ
คาบดาบ
อ๋อกูนึกว่าแดบเอานี่คือแดบสมัยก่อนเหรอวะ
เขาดีใจอย่างนี้ ใช่ใช่ใช่ก่อนจะมีป๊อกบาร์เนี่ยมีบอรินี่มาก่อน
อ๋อนี่นะครับดาบตอนนั้นเนี่ยนักเตะคนนี้ย้ายมาหลายคนคาดหวังเพราะว่าเขามีประสบการณ์แล้วเคยอยู่กับเชลซี
ถูก
เคยอยู่กับสวอนซี
ถูก
แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวบอรินี่เองก็โดดเด่นสัสๆกับโรม่าจนติดทีมชาติอิตาลี11
ครับ
ล้านปอนด์ไม่น่าจะแพงแต่เพราะว่าพออยู่กันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมการที่ได้มาร่วมชายคากันเนี่ยก็เห็นความจริงเมื่อบอรินี่นะครับอยู่ไปแล้วเนี่ย2 ปีให้ทายว่ามันยิงปีละเท่าไหร่
ปีละ1ประตู
อ๋อไอ้เหี้ยมึงดูสคริปต์แล้วก็บอกมันจะไป ก็มวยไม่เป็นเซอร์ไพรส์เลยโอ้ยปี15เนี่ย
ปีละ15เหรอ
ปีละ1ประตู
เฮ้ย
สุดท้ายนะครับผมเมื่อไม่เข้าระบบก็ต้องปล่อยออกปล่อยให้ซันเดอร์แลนด์ไปในราคา10
ครับ
ล้านยูโร
อ่า
แล้วขาดทุนนิดๆนะ
ฮะ ขาดนิดเดียว
ครับผมและผมเชื่อว่าแฟนหงไม่มีใครจดจำเขาในฐานะฮีโร่นะ
ยุคนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า3ภาษานี่ยอดเยี่ยมอยากรู้ไหมมีใครบ้าง
ใครบ้างครับ
ไปดูรูปบาโลเตลลี่ลิกกี้แลมเบิร์ต
กูบอกเลย
ฟาบิโอโบรินี่
กองหลังเห็นขี้ลากอ่ะเยี่ยวแตก กองหลังเห็นนี่แม่งผวาต้องเห็นผี
สามประสานสามประสาน
ไอ้
ไม่น่าเรียกสามประสานไอสัตว์น่าจะเรียกสามชามากกว่าไอ้ยิ้มหาย
หม่ำแท่งโหน่ง ดีลที่ 8 เกรียนโอมาริโอบาโลเตลลี่ย้ายมาจากเอซีมิลานด้วยความคาดหวังมากมายพร้อมกับค่าตัว 15 ล้านปอนด์
ถ้าใครจำกันได้นะครับก็วันที่บาโลเตลลี่ย้ายมาเนี่ยก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลไปเตะเกม ICC ที่อเมริกา
ครับผม International Champion ครับ
เราไปเจอกับเอซีมิลานซึ่งมีบาโลเตลลี่อยู่ด้วย
ครับผม
แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรไปโดนจิตโดนใจแบรนด์โรเจอร์ฮะหลงเสน่ห์ฮะน่าจะเป็นมนต์ดำหรือคุณไสยบางอย่าง
จังหวะที่แม่งไปเยี่ยวด้วยกัน
ครับผม
จังหวะ
อ๋อเห็นกระเจียวเหรอ
ไม่ใช่ทำหอยหล่น
อ๋อ
เกนโอไปทำของ
ครับ
ติดเลย
โอ้โห
หวนหาหวยฝันถึง
จินตนาการมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ครับผม
บาโลเตลลี่ก็ได้ย้ายเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็สวมใส่เบอร์ 45 ตอนนั้นที่ย้ายมาเนี่ยทุกคนมองว่าดีลเนี้ยมันมีความเสี่ยงสูงมากเพราะว่าบาโลเตลลี่ตอนนั้นเป็นบาโลเตลลี่ในยุคที่ไม่มีใครอยากยุ่งด้วย
ครับผม
หลังจากที่เละเทะกับแมนซิตี้คือเก่งจริง
คือมันผ่านช่วงยุคเก่งมาแล้ว
peak อ่ะ เอ
แล้วก็สร้างเรื่องเฮี้ยมาแล้ว
อ
บาโลเตลลี่ที่มาอยู่กับลิเวอร์พูลยุคนั้นคือยุคที่แบบโอ้โหชื่อเสียเพียบ
ชื่อเสียแต่เริ่มเจียมตัวนะอย่าลืมว่าเริ่มเจียมตัวเริ่ม soft ลงเริ่มโตขึ้นแต่ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีคือเรื่องของพรสวรรค์เนี่ยไม่มีใครเถียงว่าบาโลเตลลี่นี่คือของจริงนะฮะแต่ว่าบาโลเตลลี่เนี่ยนะครับยังมีปัญหาเรื่องของนั่นแหละนอกสนามบ้าง
ครับผม
วินัยบ้างเรื่องของทัศนคติ attitude บ้างแล้วการดึงบาโลเตลลี่มาเพื่อที่จะแทนซัวเรสเนี่ยมันเป็นความชิบหายเรื่องหนึ่งที่แบบ
ครับ คือตอนนั้นเสียลุยซัวเรสไปกับบาร์เซโลนาคุณคิดภาพซัวเรสไปแล้วบาโลแทน
ใช่ ถูกต้อง
กันได้ไหมฮะ
สุดยอดเลยนะครับผมแค่สไตล์ก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ เบอร์ลี่เนี่ยก็กลายเป็นตัวตลกเวลาลงสนามนะฮะทีมอื่นก็เอามาเป็นมีมมาล้อเขาแล้วก็มีเรื่องให้น่าปวดหัวเยอะแยะมากมายยิงประตูก็น้อยยิงประตูในลีกได้แค่ประตูเดียวท้ายหมดอนาคตกับทีม
ครับ
ช่วงหนึ่งของบาโลเตลลี่เนี่ยเคยเกือบที่จะไม่ได้กลับมาซ้อมร่วมกับทีมมีช่วงหนึ่งโดนคัดแยกออกไปให้ซ้อมกับทีมเด็กคือ
โอ้ ย
มันมีครบทุกอย่างเลย
มันเกลียดอะไรขนาดนั้นมันกูอยากรู้มันไปขี้ใส่หม้อข้าวทีมใหญ่หรือไงวะ
ไม่รู้สุดท้ายต้องปล่อยยืมกลับไปมิลานก่อนนะแล้วก็กลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่งสุดท้ายลิเวอร์พูลเนี่ยก็ปล่อยเขาในรูปแบบของการยกเลิกสัญญา
ต้องฉีกอ่ะ
ไม่แล้วคือแบบเหมือนเป็นการยินยอมเพราะมันทั้งสองฝ่ายคือนิสเอาไปแบบไม่เสียค่าตัวแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่ขอเก็บตังค์ด้วยแต่กูไหว้ล่ะมึงเอามันไปเถอะอย่างเงี้ย
แล้วถ้าใครจำได้ตอนนั้นขอบสนามตั้งมาใหม่ๆเลยเคยทำคลิปแซวด้วย top 10 10 ลูกยิงยอดเยี่ยมของมาริโอบาโลเตลลี่
แล้วมีไหมฮะ
ก็มีลูกเดียวไงไอ้สัตว์ 10 ถึง 9 ไม่มี
มาตรฐานที่เหี้ย
แต่เหนือกว่านั้นไอ้ลินการ์ด
ล่าสุดเลย
ล่าสุดเลย 10 ถึง 1 ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสักลูก
ครับผม
ครับผมอย่าลืมไปดูนะฮะ
ดิวที่ 9 ลาซ่ามาโควิดค่าตัว 25 ล้านปอนด์จากสโมสรเบนฟิก้าคือนักเตะเบนฟิก้าเนี่ยถ้าเราเห็นในอดีตการมาเนี่ยจะย้ายทีมทีไรเนี่ยมักจะแพง
ถูกครับ
แพงไม่พอของแม่งดีจริงด้วยแฟนๆลิเวอร์พูลก็เลยคิดไปว่าลาซ่ามาโควิดที่จะมาจากเบนฟิก้าเนี่ย
ใช่ฮะ
ของดีใส่กล่องมาแน่นอน
คนนี้แฝดพี่ตั๊กบริบูรณ์
เหมือนเด็กเลยฮะ
น้าเหมือน
ครับผมเขาคนนี้นะครับผมเป็นตัวริมเส้นที่มีความเร็วแต่ว่านอกจากความเร็วเนี่ยนะฮะไม่มีเหี้ยอะไรเลยนั่นเองครับ หลังจากย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วจังหวะกระชากซ้ำๆเนี่ยเดี๋ยวผ่านบ้างแหละเดี๋ยวติดบ้างแหละเดี๋ยวออกบ้างแหละเปิดบอลเนี่ยโอ้โหเหมือนจันยังแค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
อืม ครับผม
อันนี้แค่เปิดก็เหี้ยแล้วครับผมแค่เปิดก็เหี้ยแล้วยังไม่ต้องรู้เรื่องอื่นเลยโดนจับไปเล่นแบ็กก็ไม่ช่วยอะไรทีมไม่สามารถหาจุดลงตัวให้กับเขาได้สุดท้ายก็กลายเป็นแข้งจอมยืมครับ
อืม
ในเมื่อขายมันก็ปล่อยยืมแม่งปล่อยยืมไปเรื่อยๆแฟนๆหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามาโควิดเนี่ยอยู่กับทีมหรือเปล่าเพิ่งออกไปเมื่อปีที่แล้วเองเพราะแม่งอยู่กับทีมมา5ปีนึกภาพ5ปีนะ
เออ ครับ อ่า
อยู่ภายใต้บ้านเนี่ย5ปีแต่แม่งออกไปอยู่ที่อื่นอ่ะ3ปีครึ่ง
เอาแล้ว อยู่5 ปีมีเฮียอะไรดีขึ้นไหม
ไม่มี
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เขานั่งรวมด่าไล่ยังหน้าด้านนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เลยไอ้สัตว์
มาโควิดเหรอ
ดิวสุดท้ายคริสติยองเบนเตเก้จากแอสตันวิลล่าค่าตัว32ล้านปอนด์
โอ้โหเบนเทเก้ตอนอยู่กับวิลล่านี่แม่งเทียบีอะ
ต้องบอกว่ายิงกระจุยกระจาย
เออาก็ยิงแต่ลิเวอร์พูลเออาก็ยิงแต่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงยิงกูนะมึงมายิงให้กูเลย
ครับผม
แล้วก็ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวที่แพงมากๆ32 ล้านปอนด์ครับเขาคือเครื่องจักรถล่มประตูฮะเบนเทเก้เนี่ยมีความเร็วความแข็งแกร่งแต่ว่าไม่สามารถเอามารวมกันให้เกิดประสิทธิภาพได้มีหลายครั้งที่หลุดไปเดี่ยวๆ แม่งยิงออก
จังหวะได้ลุ้นเนี่ยแม่งยิงออกตลอด
เออ ใช่ฮะแต่ว่าถ้าใครจำความได้นะฮะจะมีลูกหนึ่งที่เบนเทเก้ยิงสวยมากไขว้ขายิงเลยกระโดดยิงปั๊มรู้ไหมเจอใคร
เจอใคร
แมนยู
ผมก็จำได้ที่มันตีลังกายิงอ่ะ
ตีลังกายิงเลย
แต่แพ้ป่ะถ้าจำไม่ผิด
แพ้ยิงสวยแต่แพ้อยู่ดี
ครับผม
นะครับก็กลายเป็นว่าเข้ามาแล้วก็ล้มเหลวกว่าลิเวอร์พูลอาจจะด้วยสไตล์การเล่นที่กองหน้าเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีความเร็วแล้วก็หาช่องดีๆไม่จำเป็นจะต้องตัวใหญ่พักบอลนะขอแค่มีความเร็วและหาช่องดีๆก็พอแล้ว
ครับผม
นั่นเท่ากับว่าเบนเทเก้เนี่ยไม่เหมาะกับลิเวอร์พูลแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังพอการมาของเจนคล็อปเข้ามาเนี่ยมันยิ่งหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าพอคล็อปเข้ามาเขาก็โดนโละออกจากทีมไปฝากเอาไว้แค่ความทรงจำดีๆนั่นคือลูก
ครับ
overhead kick ใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง
แค่นั้นจริงเหรอ
ใช่มีแค่นี้เบนเทเก้
ครับผมมูลค่า 32ล้านนะ
ใช่ครับทำได้แค่ overhead
มีช็อตจำ
ใช่แค่นั้นแหละ สุดยอด
และนี่ก็คือ10ดีลสุดห่วย
ครับ
นะครับผมของหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีดีลไหนอีกที่เฮ้ยพี่เบลมึงยังไม่พูดเลยพี่เกมมึงยังไม่ขยี้เลยสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ
จริงๆคนที่รวบรวมเรื่องราวให้เราอย่างบก.อย่างเดอะนัทแฟนพันธุ์แท้เนี่ย
ครับผม
รวมมา 17 คนนะ
ขึ้นรูปไปเขาก่อนขึ้นรูปไปเขาก่อน
17 คนเลยนะ
เขาบอก17คนนะ
แต่ว่าสุดท้ายต้องตัดออกเหลือ10เพราะฉะนั้นอาจจะมี7
ครับ
คนที่ตรงใจกับผู้ชมทางบ้านก็ได้
ดังนั้นถ้าหากว่าคุณคิดว่ามีใครอีกก็คอมเมนต์มาชวนคุยกัน
ถูกต้อง
และอยากให้เรารวบรวมประเด็นไหน
ครับ
มาขยี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างในคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ครับ
ตอนนี้บอกก่อนขอรายงานนิดนึงขอบสนามมีคอนเทนต์มากมายออกใหม่อย่างกับแบบว่าเหมือนแบบว่าอัดอั้น
ร้อนเงิน
วันละ 3-4 คลิปนะฮะ
ไม่ร้อนเงินเอาตรง
ลูกกูลูกเดี๋ยวลูกมึงก็จะเกิด
<laughs> ลูกกูก็จะตามมา
ลูกแบบลูกผู้ลูกพี่กูก็จะมาอีกหลายคนนะฮะในครอบครัวของเราวันนี้มีท้องกันหมดเลย
ครับ
นะครับดังนั้นนะฮะลงคลิปถี่แน่นอนติดตามได้เลยขอบสนาม Special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าประเด็นบอลนู่นนี่นั่นวันละ 2-3 อันเกมเองละเลงข่าวประเด็นสาระเห็นไหมฮะว่ามันเหี้ยก็ทำได้สาระก็เป็น ถ้าอยากเห็นมันใน part สาระไปนี่เลยเกมเองสาระเหี้ยๆอย่างนี้ อันนี้เหี้ยอยู่แบบ part นี้
อันนี้ชมปะเนี่ย
อันนี้ชม
โอเค
อันนี้ part เหี้ย part ดีอยู่นี่ครับ
เออ
Top 10 แบบฮาๆวันศุกร์มีตลอดดูได้ตรงนี้
ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมเบลลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ